สินเชื่อบ้านสุขสันต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปีแรก สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำสินเชื่อบ้านสุดคุ้ม สินเชื่อบ้านสุขสันต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอกเบี้ยปีแรกเพียง ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ช่วงเวลาสำคัญ สมัครได้ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และต้องอนุมัติให้เสร็จภายในปีนี้ หากวงเงินหมดอาจปิดก่อนกำหนด อัตราดอกเบี้ยสุดคุ้ม ทำประกัน เอ็ม อาร์ ที เอ ปีที่ หนึ่ง ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ สอง สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ สาม สี่จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ สี่ บวก เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สวัสดิการ หรือ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ รายย่อย ไม่ทำประกัน ปีที่ หนึ่ง หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ สอง สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ สาม สี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ สี่ เหมือนกรณีทำประกัน ใช้เงินกู้ได้หลายแบบ หนึ่ง ไถ่ถอนจำนองจากสถาบันการเงินอื่น สอง ซื้อที่ดินเปล่าและปลูกบ้าน สาม ไถ่ถอนแล้วต่อเติมหรือซ่อมแซม สี่ ซื้ออุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์สำหรับบ้าน ห้า ชำระหนี้พร้อมไถ่ถอนจำนอง เงื่อนไขการกู้ ระยะเวลา สามถึงสี่สิบ ปี อายุผู้กู้บวกระยะเวลาการกู้ไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี ข้าราชการพิเศษไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปี วงเงินตามเกณฑ์หลักประกันและรายได้ เงื่อนไขประกัน เอ็ม อาร์ ที เอ เพื่อให้ได้อัตราดอกเบี้ยถูกกว่า ต้องทำประกันอย่างใดอย่างหนึ่งคือ หนึ่ง ประกันครอบคลุมวงเงินเต็มจำนวน อย่างน้อย สิบ ปี สอง เปิดบัญชีกู้เพื่อจ่ายค่าเบี้ยประกัน ได้วงเงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมิน ระวังหากยกเลิกประกันภายใน สาม ปี อัตราดอกเบี้ยจะเปลี่ยนเป็นแบบไม่ทำประกัน
อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงตลอดอายุสัญญา อี ไอ อาร์ กรณีทำประกัน กรณีลูกค้าสวัสดิการเท่ากับ สี่จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ กรณีลูกค้ารายย่อยเท่ากับ สี่จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ กรณีชำระหนี้เพิ่มที่หรือซื้ออุปกรณ์เท่ากับ ห้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ กรณีไม่ทำประกัน กรณีลูกค้าสวัสดิการเท่ากับ สี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ กรณีลูกค้ารายย่อยเท่ากับ ห้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ กรณีชำระหนี้เพิ่มที่หรือซื้ออุปกรณ์เท่ากับ ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์
เอกสารที่ต้องใช้ เอกสารบุคคล บัตรประชาชน บัตรข้าราชการ ทะเบียนบ้าน ทะเบียนสมรส บัตรประชาชนคู่สมรสถ้ามี เอกสารการเงิน พนักงานประจำ หนังสือรับรองเงินเดือน สลิปเงินเดือน หก เดือน สำเนาบัญชีเงินฝาก หก เดือน อาชีพอิสระ สำเนาบัญชีเงินฝาก สิบสอง เดือน ทะเบียนการค้า หลักฐานเสียภาษี รูปถ่ายกิจการ เอกสารหลักประกัน สำเนาสัญญากู้เดิม บวกประวัติการผ่อน สิบสอง เดือน โฉนดที่ดิน หรือกรรมสิทธิ์ห้องชุน ใบอนุญาตปลูกสร้าง บวกแบบแปลนถ้ามี สรุป สินเชื่อบ้านสุขสันต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือโอกาสทองของคนไทยที่ต้องการมีบ้าน ดอกเบี้ยปีแรก ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าทำประกัน ระยะเวลาการกู้ยาวถึง สี่สิบ ปี ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ใช่แค่ซื้อบ้าน เหมาะทั้งพนักงานและอาชีพอิสระ ข้อควรระวัง ต้องสมัครภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ธนาคารอาจปิดโครงการก่อนกำหนด ถ้าไม่ทำประกันหรือยกเลิกก่อน สาม ปี ดอกเบี้ยจะสูงขึ้น สำหรับคนที่กำลังมองหาสินเชื่อบ้าน ผมแนะนำให้ไปปรึกษาธนาคารเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และเตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการหาบ้านในฝัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า